DIY Cat House บ้านแมวโดย มิสเตอร์แมน ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ครับวันนี้พี่แมนจะมาสอนทำบ้านน้องแมวนะครับ หรือว่าน้องหมาตัวเล็กๆก็ได้นะครับ พอดีว่ามีน้องๆขอเข้ามากันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ พี่แมนก็เป็นคนชอบสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับ เป็นชอบทั้งหมาทั้งแมวนะครับ อันนี้พี่แมนจะทำบ้านแมวให้ดูกันนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็เตรียมกระดาษลังนะครับ จำนวนสาม สามลังนะครับ ขนาดไซส์ E นะครับ ขั้นตอนแรกก็มาวัดขนาดเพื่อทำเป็นตัวฐานก่อนนะครับ อันนี้พี่แมนจะใช้เป็นหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ในการทำเป็นฐานนะครับ เพื่อใช้กระดาษลังส่วนอื่นๆมาติดนะครับ เราก็จะตัดตัวกระดาษลังแยกออกเป็นชิ้นตามที่ข้อของมันแยกมาให้แล้วเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็วัดไปทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค พอวัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นฐานแล้วนะครับ ตัวฐานของบ้านนะครับ จากนั้นก็จะมาตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ ตัดทิ้งไปเลย ก็จะตัดทั้งหมดก็สามชิ้นเลย สามด้านเลยนะครับ ทั้งเป็นตัวข้างหน้าตัวหน้าต่าง แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับ ตัดทีเดียวเลย แล้วก็ค่อยมาประกอบนะครับ นี่นะครับ ตัดออกทิ้งได้เลย เพื่อความสวยงามของบ้านนะครับ เพราะว่ารอบแรกที่เราตัดออกอะครับ ใช้กรรไกรตัดออกมาจากกล่องลังนะครับ แล้วก็ตัดขอบส่วนที่ไม่ใช้ออกเลยนะครับ แบบนี้เลย โอเคครับนี่ ค่อยๆตัดนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์ หรือว่ามีดปลายแหลมที่ใช้งานได้นะครับ แต่ต้องระวังข้อมือนิ้วมือของเราดีๆนะครับ ในการใช้มีดนะครับ นี่นะครับ ก็ดึงออกได้เลย หากใครใช้มีดไม่ถนัดก็ให้ผู้ปกครองตัดออก หรือว่าพี่ชายพี่สาวตัดออกให้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็มาร์กจุดหนึ่งเซนติเมตร โอเคปึ๊บ วันนี้พี่แมนมีปรับมุมกล้องนะครับ เพราะว่ามุมกล้องของบ้านเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะครับ จะไม่พอต่อวิสัยทัศน์ของสายตาของเรา พี่แมนก็เลยปรับกล้องให้สูงขึ้น อาจจะดูเซนติเมตรยากนิดนึงนะครับ โอเคครับ นี่ตัดปึ๊บ อันนี้เราก็ทำแบบช้าๆนะครับ เดี๋ยวกลัวน้องๆดูไม่ทันนะครับ อืม โอเคก็มาร์กจุดไว้นะครับ นี่ก็ตีเส้นให้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับ อืมปึ๊บ บ้าน บ้านนี่ ให้น้องหมาอยู่ด้วยก็ได้นะครับ เป็นน้องหมาตัวเล็กๆนะครับ น้องหมาพันธุ์ปอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าพันธุ์ตัวพันธุ์ไทยใหญ่ๆนี่ไม่ได้นะครับ พังนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อมาก็ทำตัวเป็น ด้านหน้านะครับ ก็วัดก่อน ก็เราก็ใช้ตัวขอบของกระดาษลังได้เลยนะครับ ไม่ต้องวัดอะไรเยอะแยะ ก็แค่วาดด้านบนออก นี่นะครับ แค่นี้เลย ครับ จากนั้นก็ ตัดนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์กรีดได้เลย ก็กรีดตามรอยเลยนะครับ ง่ายๆ แต่ตอนเนี้ย ไอ้ขั้นตอนเนี้ยก็ยากหน่อยนะครับ ก็ตัด โค้งๆนะครับ ก็บิดข้อมือเราไปด้วยนะครับ โอเคครับ ปึ๊บ นี่ก็ลอกออกได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับของบ้านนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเรามาทำตัวหน้าต่างกัน ปึ๊บ โอเค อันนี้เดี๋ยวพี่แมนทำเป็นตัวด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ นี่ ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็ตัด ตามรอยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราเว้นระยะ ขอบ ประตูบานหลังได้เลยนะครับ ครับ โอเคครับ จากนั้นก็ใช้มีดกรีดเหมือนเดิม โอเค นี่กรีดตามรอยของ กระดาษลังได้เลยนะครับ กระดาษลังอันนี้พี่แมนซื้อมาจากที่ไปรษณีย์นะครับ เป็นไซส์ตัว อี นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ก็ตัด ปึ๊บ โอเค ได้ด้านหลังแล้ว จากนั้นมาทำหน้าต่างกัน หน้าต่างนี้ก็วาดโค้งๆเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็วาดตามรอย นี่ตีตามรอยได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นก็ กรีดนะครับ โอเค อันนี้ก็ตีเส้นก่อน อันนี้ก็วาดหน้าต่างเป็นแนว กากบาทนะครับ นี่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ โอเค ค่อยๆวาดไปนะครับ เป็นเครื่องหมายบวกวัด แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะใช้ประมาณกี่เซนติเมตรนะครับ ครับก็ตีเส้นได้เลยนะครับ นี่ปึ๊บ โอเค วาดเส้น วิธีวาดเส้นนะครับ ก็นี่ครับ ตีทีละสองนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ลากไปนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็ กรีดตามรอยที่ อันนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตัดออกเลยนะครับ นี่พี่แมนจะใช้อันที่ตัดออกแล้วนะครับ มาทาบอีกอันหนึ่งเลย โอเค ปุ๊บ ก็จะได้ง่ายต่อการ ตัดนะครับ นี่ ก็ทำตามอันที่หนึ่งเลยนะครับ วาดตีเส้นเข้าไปแล้วก็กรีดตามรอยที่ เห็นเลยนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย โอเคครับ จากนั้นก็มาวัดระยะ ในการจะทำประตูหน้านะครับ อันนี้ก็ตีเส้นนะครับ โอเค เราจะเอาส่วนเกินของด้านหน้าอันนี้ครับ มาทำเป็นตัวล็อกนะครับ นี่ โอเค ส่วนเกินเราไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ เราจะใช้เป็นตัวล็อกของฝาผนังหน้าต่างนะครับ นี่จะได้เป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ จากนั้นก็ ทำอีกข้างหนึ่ง โอเคครับผม ครับ ประตูด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็พับไว้ล็อกเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็ติดกาวเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็วัดระยะก่อน โอเค เมื่อได้แล้วก็นี่เลยนะครับ ติดกาวลงไปเลย อันนี้ตรงหน้าต่างนะครับ ปึ๊บ ก็ใส่เข้าไปในตัวที่ทำไว้ล็อกของประตูเข้านะครับ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่หน้าต่างอีกบานหนึ่งได้เลยนะครับ เมื่อ บานนี้แน่นแล้วนะครับ โอเค ปึ๊บ อันนี้ก็พี่แมนใช้เป็นกาวร้อนนะครับ เนื่องจากว่ามันแห้งไวแล้วก็ติดทนนานนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกาว ทั่วไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยอยู่นะครับ ซึ่งมันเหนอะหนะใช้เวลานานนะครับ พี่แมนแนะนำให้ใช้กาวร้อนนะครับ อันนี้พี่แมนซื้อที่ ร้านสะดวกซื้อมิสเตอร์ DIY นะครับ สามารถไปซื้อกันได้ละร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าน้องๆไม่มีกาวร้อนจริงๆเนี่ย สามารถใช้กาวลาเท็กซ์ได้นะครับ แต่ต้องระวังความเหนอะหนะความเหนียวของมันสักนิดหนึ่ง แล้วมันก็จะไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่า ใช้กับกระดาษลังอะ แล้วมันจะซึมครับ มันจะเกิดเป็นรอย แต่กาวร้อนเนี่ยมันจะแห้งไวนะครับ โอเค อันส่วนนี้เราก็มาทำตัวหลังคากันนะครับ ซึ่งจะเป็นด้านบนนะครับ เราก็ตัดขอบ ในส่วนที่ไม่ใช้ออกนะครับ เราก็จะใช้กระดาษลังที่เราตัดไปเมื่อตอนแรกนะครับ ที่เป็นแยกชิ้นส่วนออกมานะครับ โอเค ทำแบบนี้สองอันเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นตัวคานด้านบนนะครับ เป็นคานไว้ยึดอีกทีหนึ่ง พี่แมนจะใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับว่าใช้ตัวคานไว้ปิด อันนี้เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ของบ้านน้องแมวของเรา ระวังการใช้มีดด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจั่วที่ปิดนะครับ ปิดตรงหลังคานะครับ เมื่อต้นคลิปพี่แมนได้ให้ดูแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ทำสองอันนะครับ โอเค ปึ๊บ ก็วัดแล้วก็ตัดนี่นะครับ เรียบร้อยครับ ส่วนของหลังคาของเราก็จะมาติดกาวในส่วนของหน้าจั่วก่อนนะครับ อืม ก็ติดกาวเฉพาะบริเวณด้านล่างนะครับ ที่เป็นอันใหญ่นะครับ มันก็ติดไปตรงด้านหน้าทางเข้าของบ้านน้องแมวนะครับ นี่อย่างนี้เลย จากนั้นก็ติดอันที่สองนะครับ อันนี้จะใช้ติดเป็นตัวข้างหลังนะครับ โอเค ปึ๊บ ก็ติดไปได้เลย จากนั้นก็จะติดตัวมุงหลังคานะครับ โอเค ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆติดกาวไปนะครับ ติดให้ทั่วของหน้าจั่วของเรา แล้วก็วางกระดาษลังที่เป็นหลังคาเข้าไปได้เลย โอเค เมื่อแน่นแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ติดทีละฝั่งหรือสองฝั่งก็ได้นะครับ ถ้าติดสองฝั่งเนี่ยก็ติดเร็วๆเลยนะครับ แต่พี่แมนแนะนำให้ติดฝั่งทีละฝั่งนะครับ เพื่อเป็นความสวยงาม อันนี้พี่แมนติดสองฝั่งเลย เพราะว่าพี่แมนชำนาญแล้วนะครับ อืม ติดไปสองอันแล้วก็ติดทีเดียวเลย แต่ต้องกะระยะดีๆนะครับ เพราะว่าพอติดเข้าไปเนี่ยมันจะแห้งเร็วมากเรียบร้อยครับ นี่บ้านน้องแมว จากนั้นก็มาทำตัวตกแต่งด้านบนนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะปิดรอยปะตรงหลังคาด้านบนของเรานะครับ โอเคครับ นี่ก็ติดแปะเข้าไปเลย เรียบร้อยครับ นี่บ้านน้องหมาตัวเล็กๆ หรือว่าน้องแมว จากนั้นก็มาทำตกแต่งกันนะครับ แล้วแต่เราจะตกแต่งเลยนะครับ อันนี้พี่แมนก็วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ <laughs> นี่ก็วาดน้องแมวลงไป ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็วาดรอยเท้าน้องแมวสักหน่อย นี่ครับ ก็ติดกาวใช้กาว ติดเข้าไปได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ นี่นะครับ เพิ่มความสวยงามของบ้านของน้อง นี่นะครับ เรียบร้อยครับ บ้านน้องแมว Cat House หากถูกใจพี่แมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม YouTube Mr.Man DIY ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ